ดำเห็นไหมเคยดูไหม
เคย ดำ
ข้างนี้ไม่ดำอ่ะ
อืม ไม่ดีกาแฟอะไรเนี่ย
กาแฟซอก็มาให้เมื่อวาน
เริ่มมี
ลองกินนี่เป็นไงบ้าง
เริ่มมีอาการไออุ่นคนคนเลยคนเลยคนเลยเดี๋ยวดิ
ไออุ่น เริ่มมีไออุ่น คนอะไร
มันมันต้องเคี่ยวมันต้องเคี่ยวมันต้อง
มันล้นมันล้น
เที่ยว
เคี่ยว
มันเพิ่งอุ่นเองค่ะคุณ
ยาล้าง
กินจัดการกิน
คะ
จาน
จัดการเอาช้อนคนช้อนเล็ก
บ่มีเหรอ
เคี่ยวแล้วเคี่ยวได้แล้ว
ๆโอ้ยไม่ได้กินกาแฟแล้ววันนะเอาซะหน่อย
วานนี้ไปเยี่ยมพี่ยอดอะไรก็ให้ซอก็เอาให้
หอมกะทิค่ะ วันนี้ดีเจกำไลนำเสนอเมนู
ไปสองซองเขาแบ่งคนอื่นซอยสถานีซองกล่อง
กล้วยบวชชีนะคะ
รสชาติเป็นไงแล้วกาแฟอะไรของเขาอ่ะ
แต่บวชชีกลางพรรษาค่ะแก๊สหมด
อร่อยอร่อยพี่กินดี
<laughs> แก๊สหมดนะคะทุกคน เราเลยต้องอาศัยหม้อน้อยของเรานะคะ หม้อน้อยของเราก็ยังมีประโยชน์ค่ะหม้อหุงข้าวค่ะ ดูฝาหม้อนะคะ <laughs> ตอนนี้เริ่มมีไออุ่นแล้วค่ะ อุ่นใดๆโลกนี้ไม่มีเทียบเทียม ยังไม่เดือดรอต่อไปค่ะทุกคน <laughs> อยู่ที่สถานีวิทยุค่ะ พี่ประธานชมรมสัมพันธ์รักนักเพลงนะคะเตรียมเครื่อง เตรียมอุปกรณ์มาจะทำกล้วยบวชชีนะคะ พร้อมหมดทุกสิ่งทุกอย่างใส่หม้อลงไปแล้วนะคะแก๊สหมดค่ะ ทำไงดีทีนี้
แก๊สมันแพงแก๊สหมด
<laughs> มันไม่ได้กินอ่ะมันต้องกินให้ได้นะคะ
เพราะแก๊สมันแพงไง
แก๊สมันแพง มันก็เลยไม่มีใครไปเติมแก๊สนะคะแก๊สหมดเพราะว่าแก๊สมันแพง
พอเผาฟืนไปปุ๊บ
ต้องโทษรัฐบาล
ต้องโทษใครคะ
หาฟืนเลยเนี่ยไม่มีแล้ว
โทษโทษประยุทธ์
<laughs> โทษพี่บอสนะไม่ยอมไปเติมแก๊ส
สี่ร้อยห้าสิบกว่าบาทเหรอ
แก๊สมันแพงจ้ะ
ค่ะ
ถูกแล้ว
ค่ะทุกคนค่ะ
ใช้ไฟฟ้าหลบได้ไหมเนี่ย
มันแล้วแต่พื้นที่มั้ง
แมงวันก็เยอะมากเลยนะคะพร้อมที่จะลงหม้อบวชชีค่ะ
ประมาณประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวมารอชมกันนะคะว่ากล้วยบวชชีเราบวชในหม้อหุงข้าวเนี่ยมันจะอร่อยขนาด
ยังไม่เติมวันที่แล้วเนี่ย
อ๋อไปเติมเองแต่ว่า
ไหนค่ะ
เปล่าไม่ใช่ไปเติมเองไปเปลี่ยนที่ร้าน
อันนี้ก็
เป็นแก๊สแพงทำยังไงดี
อันนี้ก็คิดค่าส่ง
วันหน้านะ
เอาละเริ่มเริ่มเริ่มจ่อฟองแล้วค่ะเริ่มจ่อฟองแล้วค่ะ
มีอ่ามีบริการ
ใกล้ละใกล้ละนั่งเฝ้านะคะนั่งเฝ้า <laughs> ลุ้นกล้วยบวชชีหม้อน้อยของเราในวันนี้ค่ะ
เอาปืน
อร่อยแน่นอนนะคะรออย่างใจจดใจจ่อนะคะตอนนี้
ถ่ายถ้าพูดยาวๆมันก็ถ่ายส่งไป
เพราะว่า กินข้าวอิ่มแล้วเหลือของหวานค่ะทุกคนรออยู่นะคะ
มันเป็นภาพนิ่งมันไม่มีผล มันก็ถ่ายได้เลยเนี่ยไม่ต้องพูดกันนะมันเป็นภาพนิ่ง
<laughs> พี่พี่ดีเจแล้วก็
ไม่ได้ยิน
พี่บอสผู้อำนวยการสถานีนะคะ
อ่า ใช่มันไม่เหมือนกับอ่าวิดีโอมันจะพูดด้วยแล้วส่งไปวิดีโอเขา
ว้าวควันขึ้นแล้วค่ะทุกคน
อย่างนี้จะดีกว่ามันเป็นภาพนิ่งอ่ะมันเราไม่พูดก็ได้
เนี่ย
กล้วยบวชชีของเรานะคะ
ก็ไลฟ์เลย แล้วยังจะแคปไปทำไม
แค่มันไม่มีผล
ตอนนี้กำลังโมโหแล้วค่ะ
มันเป็นภาพนิ่ง
กำลังเริ่มโมโหแล้วนะคะ
แคปมันไม่มีเสียง
เออแล้วแต่ว่าเราบันทึกวิดีโอสั้นๆให้เขา
เริ่มจ่อฟองแล้วค่ะ
ก็บอกเขา
คนสักหน่อยคนสักหน่อย
เขาจะเอาเราไม่ได้แล้วเขาเปิดไลฟ์สด
นั่นน่ะจะเอาบันทึกวิดีโอให้เขา
เขาไม่เข้าใจเข้าใจไหม
อยากกินกล้วยบวชช
ด้วย
ี
ก็ไลฟ์แล้วนะ
ต้องใจเย็นๆนะคะ
เข้าใจก็ไม่เอาก็อย่างนั้นเขาจะบอกให้แคปทำไมเขาไม่เข้าใจเข้าใจไหมเขาทำไม่เป็นประธานน่ะ
แก๊สหมดค่ะ อย่าคนเยอะเนาะ
มันจะมีเสียง
<laughs> ยิ่งเดือดช้าอยู่นะ
ก็สีถูกๆกัน
ปิดไว้ก่อน ปิดไว้ก่อนจ้า
เปล่า
ใกล้ละ ใกล้ละ กลืนน้ำลายเอื้อก
เคี่ยวยางให้ยางมันให้ยางมันออก
<laughs> ใส่ยางลงไปด้วยเหรอ
ไม่ใช่ยางมันยางกล้วย
เขก
มันจะ
อ๋อ
กับบ้านพี่
กินถ้ากล้วย
มันเขกกับบ้านพี่
อ่ะเขาบอกเคี่ยวให้เป็นยาง
ถ้าเคี่ยวจนออกยางก็เททิ้งเถอะ
อ่าบอกแล้ว
จนยางมันออก
บูดแล้ว ถ้ามันออกยางก็เททิ้งเถอะบูด
บูท
บูด
ไม่ไม่
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ยางคางคกนะ
ยางกินไม่ได้แล้ว
เคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวให้ยางมันออก
กำไรไม่เคยทำหรอกค่ะ เคยแต่กินอย่างเดียวนะคะ
จะบอกถ้าเคี่ยวถ้ายางออกก็บูดแล้วเททิ้ง
อันนี้ก็ไม่ได้เป็นคนเตรียมนะ
เหนียวแล้ว
พี่ประธานเป็นคนเตรียม กำไรเป็นคน เป็นคน
ตอนนี้จะจะดูยางคอยดูยางออกก่อน
คอยคน
อ่า
กำไรเป็นคนปรุงไม่เป็นคนทำมังกรเป็นคนปรุง
ฮะ กำกำไรก็ปรุงไม่เป็นอ่ะจริงๆกำไรอยากรอกินอย่างเดียวอะค่ะ
มันบีเป็นไหมเนี่ย มันบีไหมน่ะ บีไม่เข้าได้เลย
แต่
มีตัวเล็ก
กำไรเป็น
พี่
เข้าได้
คนทำมังกรเป็นคนปรุง
แต่พี่ๆเขาบังคับให้กำไรมาทำ
ป้าแมวกับป้าถากับพี่หมอหมอนำ
ไม่หวาน
เขาบังคับ
คนติ
หวาน
กำไร
คอย
นี่
ให้กำไรมาทำ
ติคอยกิน อันนี้คนทำนี่คนปรุงนี่คนติอันนี้คนกิน
<laughs> เพราะเป็นน้องที่ทำอะไรไม่เป็นสักอย่างนะคะ รอกินอย่างเดียวค่ะ ไม่เก่งเรื่องการทำอาหารค่ะ
เคี่ยวเรื่อยๆเคี่ยวเรื่อยๆเคี่ยวให้ยางออก
เดี๋ยวให้งงเลยนะ
นะ เขาบอกให้กำไรเคี่ยวไปเรื่อยๆเคี่ยวไปเรื่อยๆให้ยางมันออก
เฮ้ยช้อนอันนั้นช้อนมันใหญ่ไปเอาช้อนเล็กหน่อย
ยางอะไรสิ
ยางกล้วย
อ๋อ ยางกล้วย นึกว่ายางอาย
ยางอาย เคี่ยวจนยางอายออกอ่ะ
อ๋อ ยางกล้วยนะคะ คิดว่ายางอายค่ะ เคี่ยวอะไรล่ะ หม้อมันเล็กขนาดนี้ หนูก็กลัวมันล้น
ไม่ไม่เพราะพีมันใหญ่หม้อไม่เล็กหรอก
มันไม่ balance
ฮะเขาบอกว่าทัพพีมันใหญ่ หม้อมันไม่ได้เล็กหรอก
เราใช้ช้อน
เออหม้อหม้อไม่เล็กหรอกแต่ว่าพีมันใหญ่
ช้อนกำลังดี
ปากแต่ละหมดแล้ว
งงไหมคะ
คนละเรื่องกันเลยนะ
หม้อ หม้อมันไม่ใช่เล็ก แต่ว่าทัพพีอ่ะมันใหญ่นะคะ เออจริงด้วยอ่ะทัพพีมันจะใหญ่กว่าหม้ออ่ะ
หม้อไม่เล็ก หม้อ หม้อของหนูไม่เล็กนะแต่ถ้าพีมันใหญ่
มันเดือดค่ะ มันเดือด
หม้อข้าวหมูอ่ะมันไม่เล็กหรอกแต่ว่าพีมันใหญ่
อ๋อพูดถึงหม้อข้าว
หม้อข้าวหนูไม่เล็กหรอก
หม้อข้าวหนูไม่เล็กหรอก
แต่ถ้าพีมันใหญ่
อ่าทัพพีมันใหญ่
เออเออเออ
ว่านอนสอนง่ายนะ เขาบอกให้พูดอะไรก็พูด นะแผนกกำกับอยู่ข้างหลัง
ว่าอายุน้อยเขาเพื่อนเด็กก็อย่างนี้แหละ
ผู้ผู้กินกลับค่ะ
ต้องต้องฟังผู้ใหญ่
อ่ะต้องฟังผู้ใหญ่จ้า
เออเวลาเดินเดินหลังผู้ใหญ่แล้วมันจะดีหมาไม่กัดอย่างนี้
แล้วหมาแล้วหมามันจะกัดเด็กก่อนใช่ไหม เอาหมามันเข้ามาข้างหลัง
เดินหลังผู้ใหญ่แล้วก็
เคี่ยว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 ไปเรื่อยๆเคี่ยวเรื่อยๆหอมแล้ว
ฮะเคี่ยว เคี่ยวอีกเหรอ เคี่ยวอะไรล่ะ
เคี่ยวไปโม้ไปน้ำลายเต็มหม้อแล้ว
กินจมูกดี
หนู หนูก็ว่างั้นแหละ
เคี่ยวข้างล่างข้างล่างมันจะเดี๋ยวแล้ว
ให้คนลงไปถึงข้างล่างเหรอ
เออคนข้างล่างขึ้นมา
ไฟจะช็อตหนูไหมอันนี้มันไฟฟ้านะ
ไม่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 
ไม่เลยนะ
ไม่รั่วหรอก
ไม่เลยกล้วยอะไม่คนไม่เดี๋ยวกล้วยอะไม่
คนอะไม่
ไม่รั่ว
ไม่รู้นะจริงนะแต่ไม่เป็นไรด้ามเป็นพลาสติก
ไฟไม่รั่ว
เราอย่าประมาทกับเรื่องของไฟฟ้านะจ๊ะทุกคน
ถ้ามันดูดก็กัดมัน
อ่ะ ดีเจ ดีเจ อีกหนึ่งท่านก็เข้ารายการอยู่นะคะ สองท่าน เราอยู่ข้างนอกเราก็ทำกล้วยบวชชีไปค่ะ เดี๋ยวพี่ๆก็ออกมาก็กล้วยบวชชีสุกพอดีนะคะ ยังไม่ได้ปรุงเลยอะ ปิดฝาดีกว่าเนาะ มันจะได้เดือด
อย่าปิดฝาดิ
ฮะ
ปิดฝากันกันแมลงลง
โอ้ย ไม่มีเตาแก๊สนี่มันไม่ดีเลย
ขอนำท่านเข้าสู่รายการชมรมมิตรรักนักเพลงและสัมพันธรักนักเพลงครับ
รอต่อไป
แมลงหวีนี่แมลงวันไปแมลงหวีมาอีกแล้ว
ได้ทุกวัน เสาร์
ตอนนี้เดือดแล้วจ้า เดือด เดือดแล้วนะคะ ยางอายออกแล้ว ไม่ใช่นะคะ
กล้วยบวชชีโมโห
ยางกล้วยออกแล้วค่ะ เดี๋ยวเราจะปรุงด้วยน้ำตาลก่อนนะคะ อันนี้พี่ๆเขาสอนไว้นะ กำไลทำไม่เป็นหรอกค่ะ
ไม่กล้วยกล้วยบวชชี
ปรุงด้วยน้ำตาลทรายค่ะ
กล้วยบวชชีกำลังโมโห
เยอะขนาดไหนก็ไม่รู้แหละ แล้วก็ใส่ไปแหละจวดๆนะ ไม่มีสูตรค่ะ ค่อยๆใส่เนาะ เดี๋ยวหวานเกินนะคะ
อย่าใส่เยอะนะเดี๋ยวกล้วยบวชชีโมโห
ผู้กินกับผู้กินกับบอกหน่อยว่าพอไม่พอ ผู้กินกับ
ได้อยู่
พอยัง
อ๋อ
<laughs> นู่น
เร็วเดี๋ยวเขาจะโม
ค่อยๆ ค่อยๆใส่ ค่อยๆชิมนะคะ อ่ะ เดี๋ยวค่อยๆคนก่อน หม้อก็เล็กๆเนาะ
หม้อกับสารพีบรรลัย
<laughs>
สารพีกับปากหม้อเท่ากันเลย
อ่ะ หนูไม่ หนูไม่กล้าเอาช้อนคนหรอก เดี๋ยวไฟดูด กลัว เกิดมันไฟรั่วขึ้นมาใช่ไหมทุกคน
พอแล้วล่ะแค่คนคนกับละลายมันชิมดิชิมชิมชิม
จะว่าไปไม่กล้าเนาะ ฮะชิมเหรอ
ชิมเอาช้อนมาชิมมาจากสารพีนะน้อง <laughs> ปากบาน
อ่ะเดี๋ยวปากบานค่ะ <laughs> ชิมก่อนนะหวานป่ะ จืดสนิท จืดสนิทค่ะทุกคนคะ
นั่นแหละ
หมดนี่เลยเหรอ
หมดที่หนีบไว้ที่หนีบ
พอ
<laughs> พอก่อนพอก่อน
ไว้อะหมดที่หนีบ
ผู้กินกลับบอกว่าพอก่อนนะจ๊ะ ผู้กินกลับ
เนี่ยร้านตาตีเนี่ยขายกล้วยกำลังกำลังอะไรอะ
หุยหอมมากเลยค่ะทุกคนคะ
เหลืองวะ
แล้วก็กล้วยกล้วยแข็งกำลังดีนะ
เหลืองเต็มเลยอ่ะ
ไม่งอมเกินไปนะคะ
กินข้าวต้มอร่อยนั่นแหละ
วันนี้ทุกท่านมีบุญมากเลยนะคะ ที่ได้ชมน้องกำไลทำกล้วยบวชชี ครั้งแรกในชีวิตนะคะ
มันใส
<laughs> ไม่เคยทำอะค่ะ อ่ะชิมค่ะ
เยอะๆหน่อย
ฮะ เยอะๆหน่อยเหรอ
ให้แม่เขา
โอ้ยเนาะ มันร้อนอ่ะ เป่าก่อน
วันโกนจะมาหาแม่ครั้งหนึ่ง
สำหรับกำไลอะพอแล้ว
วันโกนแม่เอาข้าวมาให้เราทำ
สำหรับกำไลอะพอแล้วนะ ความหวาน เพราะไม่ชอบหวานเยอะอะ
ให้เราเนี่ย
อีกหน่อย
แต่แต่ทุกคนคงไม่ชอบ
เอามาเอาหมูมาแบ่งให้เอาหมูมาให้เรากับแม่แม่
จืดเนาะกำไลว่าเติมให้เผื่อทุกคนก็แล้วกัน แต่กำไลอะไม่ชอบหวานหรอก พอแล้วค่ะทุกคนคะ
แม่พี่ก็เป็นน้องสาวแม่เรา
อย่าทานหวานเยอะนะคะ ไม่ดีต่อสุขภาพค่ะ
แต่นี่ก็กองยาวเหมือนกัน
เอาละทีนี้เราก็จะใส่เกียร์นะคะเกียร์ค่ะ
อันนั้นลูกสาวคนเล็กแม่ ตีตีคนเล็ก
ความหวานโอเคแล้วนะคะ
ไปเสิร์ชจะเป็นพี่บุญเลิศ
เราแตะ เกียร์เพื่อความนัวนะคะ เกียร์ค่ะ เกียร์
คนอีกคนอีกก่อน
คนอีกเหรอ
น้องชายพี่ชายพิษไง
อ่ะผู้กินกลับบอกว่าคนอีก คนอีก คนก็คนค่ะ ไม่ใช่แมว <laughs>
น้ำตาลยังไม่ได้อะไร
อ๋อเหรอ เอาถ้าอย่างนั้นแสดงว่ากำไลอาจจะใส่เกินนะดิ
ยัง ใช่
โอ้ตายละ
โอ้ยกินได้แล้วแหละ
ยังยัง
ตายละ ผู้กินกลับบอกว่าสงสัยอะมันยังละลายไม่หมดแล้วหนูก็เติมไปอีกอะคิดดู
ใช่
มันจะหวานขนาดไหน
คนคนรอกินบอก
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวรู้
อะไรอะไรรวมรวมอร่อยละ
กำไรกำไร
<laughs> จ๋า
ขาดเค็มนิดนึงนะใส่เกลือหน่อย
เอาเกลือใส่ยาง
ค่ะค่ะกำไรยังไม่ได้ใส่เกลือเลยค่ะชิมก่อนนะ
ยังยังชิมก่อนชิมก่อนชิมก่อนชิมน้ำไปเยอะหน่อย
หนูว่าชิมสามช้อนได้อิ่มละ
กล้วยบวชชีอ่ะ อย่าให้เค็มนะให้เค็มนิดนิด มันต้องมีเค็มตัดกล้วยบวชชีถึงจะอร่อยแม่งั้นมันหวานเลย
อร่อยมาก ไหนเกลือคะ
เปิดนะเป็นน้อง
นั่นแหละ
นี่เหรอ
พี่สมฤทธิ์เป็นน้องคนขายข้าวสาร
หนึ่งช้อน
ช้อนอะไรคะ
ตลาดเก่า
ช้อนโต๊ะ
สามพี่น้องเขา
หมดเลยเหรอคะ
ครึ่งช้อนครึ่งช้อนโต๊ะ
ว่า เออ
นี่มันเกลือเกลือเม็ดนะ
ครึ่งช้อนโต๊ะ
กินแล้ว
ครึ่งช้อนโต๊ะ
เอากิน
อันนี้เขาเรียกช้อนโต๊ะใช่ไหม
ใช่
อุ้ยอันนี้ขี้ปากหนูอย่าเลย
แรงช้อนโต๊ะครึ่งสารพี
<laughs> อันนี้ช้อนโต๊ะใช่ไหม
อีกอีก
อ่ะอ่ะผู้กินกลับบอกอีกอีก
อันนี้เป็นเกลือเม็ดใหญ่มันไม่เค็มๆนั่นแหละหรอก
อุ้ยเดี๋ยวมันเค็มเกิน
เอาเกลือพอ
กำไรไม่ชอบเค็มค่ะ
พอแล้วเค็ม
ถ้าเค็มมันก็แก้ไม่ได้นะ
<laughs> ใช่ถ้าเค็มเกินมันแก้ไม่ได
ใครอยากกินเค็มมาเติมเกลือข้างน้อก ใครอยากกินเค็มมาเติมเกลือเอามาเติมก๋วยเตี๋ยวอะ
ใครอยากกินเค็มไปเติมเอาเองนะคะ
รำวงออกพรรษา
เอาแบบพอประมาณพอให้มันแบบว่าออกรส
สุรชัยสมบัติเจริญ
หวานนัวค่ะหวานเค็มนัว
สงสารกล้วยบวชชีหม้อนี้แล้วกัน
ทำงานติดกัน
คนทำบ่นทั้งหม้อบ่นไม่กิน
กล้วยบด กล้วยบดชีหม้อนี้จะอร่อยที่สุดในโลกค่ะ
สองอาทิตย์นะครับวันที่สิบหกนี้วันที่สิบนี้เป็นออก
น้ำลายเต็มหม้อ
เพราะว่ากำไรเป็นคนทำนะคะดีเจกำไล
พรรษา แล้วก็
พาเบิ่ง
ไวเหมือนกัน
กล้วยบวชชี
แปดวันครับแต่ตั้งแต่วันนี้ก็เก้าวัน
หม้อหุงข้าว ที่น่าจะม
ใช่แล้ว
ี
ครับแปดวันนะครับ
กำไรนี่แหละทำเป็นคนแรก
น้ำลายกระเด็นมาหมดเลย
ของโลก
เออน้ำลายเต็มหม้อแล้ว
เปล่า
<laughs> มันอร่อยมันอร่อยเพราะว่าน้ำลายกำไรเนี่ยแหละ <laughs>
เอาเป็น
ชิม
จันทร์
อ่าอันนี้ชิม
ชิม
สิบตุลานะครับก็ออกพรรษา
น่าจะกินได้แล้วล่ะเนาะ หุหุ
เยอะๆหน่อยเยอะหน่อย
ไม่
ก็
แล้วตอนนี้มีงานมีงานอ่างานวัด
เอามันร้อนเอาเยอะหน่อย ผู้กินกลับบอกเยอะหน่อยเยอะหน่อย
เนาะ
ครับ
เออ
แมงวันก็เยอะจริงๆนะ
ออกพรรษาแล้วก็จะเป็นงานทอดกฐิน
อย่าให้มีตกลงไปในหม้อนะ
กินเลย
กินเลย
สดไอ้สด
เลย
ต่อช้อนก็งับเลย
งับเลย
ทอดกฐินมี
เฮ้ย
ใช่ไหม
ขาด
จริง
ใน
อีกเกลืออีกนิดนึง
พอ
การของเราก็
<laughs> อร่อยแล้วค่ะ
ที่ประชาสัมพันธ์ก็
ใครอยากเติมเกลือ
สุดยอดจริงๆไม่มีกล้วยบดชีที่ไหน
นอกนอกรอบเนี่ย
คม
อร่อยเท่าฝีมือน้องกำไรอีกแล้ว จริงๆค่ะจริงๆเยี่ยมมาก
น้อง
อีกทีอีกที
งาน
กินแล้วต้องไปเยี่ยมโรงพยาบาลท้องเสีย
ที่น้อง
ต้องมีการชิมด้วย
มันบอกเยี่ยมมากกินแล้วต้องไปเยี่ยมที่โรงพยาบาลท้องเสีย
จำได้ไหม
วันที่สิบหก
มีอะไรให้เราดูบ้างเนี่ยเราดูตรงนี้เราก็
โอเค ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะเดี๋ยวกำไรกินเผื่อค่ะ
ครับเอาแบ่งเอาแบ่งให้
คนละคนละชิ้นคนละชิ้นค่ะ
แบ่งให้แมวก่อน
ให้แมวชิม
ตรงกันใช่ไหม
ใช่ ครับ
เหมือน
เดี๋ยวเดี๋ยวตักใส่ชามเลย
ได้ข่าวน้องกำไรจะจะจะวิ่งใช่ไหม
ครับ วิ่งเป็น
โอ
โอ้
้
พุ่มพวงดวงจันทร์
บัวลอยบัวลอย
วิ่งรอบ
ไหนบัวลอยนี่มันกล้วยบดชี
เปลี่ยนชื่อเป็นบัวลอย
อีกใช่ไหม
อุ้ย
บัวลอย
นี่
อีก
บวชชี
ค่ะ
หน่อยอีกหน่อยอีก
เขาบอกว่าเขาบอก
นี่ค่ะฝีมือของกำไรค่ะ
หน่อย น้ำอีกหน่อยน้ำอีกหน่อย
น้ำอีกเหรอโอ้ยผู้กินกลับนี่ก็ได้เนาะ
เออ
แซว
ไปไปวัดหนองตะขะตอนช่วงเช้าเก้าโมงนะครับแล้วก็มาวัดหนองบัวใหม่
โอ้ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
แล้วก็ตอนเที่ยงรู้สึกจะเป็นวัดหนองยางนะครับ
โอเค
อ๋อ
จบ
ยางด้วย
ครับ
ต้องรอเดือดไหมกินได้เลยป้าแมว
จะวิ่งวันไหนดีสามวัน
ป้าแมวอย่าช้า ตอนนี้นักจัดรายการสองท่านอยู่ในห้องนะคะ
งานงานเดี๋ยวเรามาประชาสัมพันธ์งานเอ่อปิดทองฝังลูกนิมิตกันหน่อยนะคะ
ได้ยินเสียงไหมคะ ประชาสัมพันธ์งานวัดกันอยู่ตอนนี้นะคะกำไรกินก่อนค่ะ
ก็วัดเอ่อวัดเจ็ดลูกเนิน
เนี่ยค่ะ โอ้
ค่ะวัดเจ็ดลูกเนินนะคะอยู่
มันร้อนนะคะ
เออใครมี
อุ๊ย
เอ่อ
<laughs> จับหูก่อนนะมันร้อน
มีมีอันนี้ให้หนูอ่านบ้างเออวัดเจ็ดลูกเนินอยู่บ้านค่าย
เคี่ยวไว้อย่างนี้แหละมันจะได้นิ่ม
แม่บ่าวไทยนี่ไปเที่ยวประเทศประเทศลาวได้
นะคะ อยู่ที่บ้านค่ายจังหวัดระยอง
มัน
เมียห้าคนเลย
นะคะ
ร้อนค่ะ
ก็ป้ายอยู่ด้านหน้าของเราเนี่ยค่ะจะเขียนคร่าวๆไว้เนาะค่ะ
โอ้ยเดินตามเป็นฝูงเลยเมียทั้งนั้น
สคริปต์วัดเจ็ดลูกเนิน
อืม
ใช่ใช่แต่จำได้ว่า
เฮ้ย
ไอ้ประยุทธ์เอ้ย
วัดเจ็ดลูกเนินเนี่ย
อร่อย
คุณล่ำ
ก็
มากค่ะ
ร้อนนะแค่นี้ก่อน
คาญ
อร่อยมากค่ะ
อยู่ตรงช่วงปีใหม่พอดี
ร้อน
อืม
ขอบคุณครับ
สามสิบถึงแปด
พี่นเรศคะ
มีพลายกระซิบบอก
หลับไปยัง
สามสิบมกราคม
อร่อย
ค่ะ
เดี๋ยวป้าแมวก็ตักมะเขือ
<laughs> อันนี้
สามสิบธันวา
อันนี้ท่านที่ปรึกษาสถานีวิทยุของเรานะคะเป็นคนที่เตรียมอุปกรณ์มาวันนี้ค่ะ
ถึงแปดมกราคมนะคะ ค่ะ
วัดเจ็ดลูกเนิน
<laughs>
ค่ะเราก็
ครับ
บวชชีด้วยหม้อ
ชิมชิม
ประชาสัมพันธ์ทุก
ไฟฟ้า
ตอนนี้กำลังรออยู่ดีเจป้าแมวกำลังจะตักให้เสิร์ฟให้อยู่นะคะ
ต้นชั่วโมงให้เอ่อเป็นตามปกตินะคะพี่
แป๊บหนึ่ง
ครับ
ค่ะเราก็ประชาสัมพันธ์
หาอาวุธให้ก่อนอ่าอาวุธอันใหญ่แล้ว
อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองนะคะ
ชิมฝีมือน้องดูสิ
ก็ช่วงปีใหม่เราอยากจะทำบุญเออ
ว่ามันอร่อยขนาดไหน
อ่าช่วงตรุษจีน
อันนี้ดีเจป้าแมวพร
เราไม่หยุด
สุดยอดเลยค่ะสูตร
เพ็ญศิริวัลค่ะ
ช่วงปีใหม่เนี่ย
ใหม่
กินหรือยังอ่ะสุดยอด
เราไม่หยุดแน่นอนเนาะเราก็
แอบชิมมาแล้วค่ะอร่อย
<laughs> นึกว่ายัง
ใช่ค่ะ
อร่อยต้องใส่ตาสองชั้นดูมานะ
เราไปได้เลย ค่ะ
ลองชิมนะคะ
ดีเจป้าแมวดีเจป้าแมว
ฝากติดตามกำไลพาเบิงด้วยนะคะ
ขอบคุณค่ะป้าแมว
เดินทางก็ไม่ถึงชั่วโมง
อ่ะ พี่
ค่ะ
หนุ่มอ้าวไป
กองเชียร์กองเชียร์
ตากมาเผื่อ
ดู ดูที่พี่บอสเขายำสเละเลย
วัดเจ็ดลูกเนินตั้งแต่วันที่สามสิบ
เอาของน้ำอยู่แมว
แหละ
กูกินไหมน้ำ
ธันวาคม
ตอนนี้ตอนนี้ทุกคนมีความ
แล้วมาจิ้มจิ้มกินเนี่ย
จนถึงวันที่แปด
เสี่ยงนะคะ
ค่ะ
เพราะว่า
มกราคมสองพันห้าร้อย
กำลังกินกล้วยบวชชีฝีมือของน้องกำไรอยู่ทุกคนมีความเสี่ยงนะคะ
วันนี้ วันนี้นะคะไม่ นะคะ
<laughs> ใครอยากมีความเสี่ยง
แรกก็เสียงร้อนก่อน
มากินด้วยกันค่ะ
เพราะอิ่มแล้วไม่ใช่
ค่ะ
ท้องเสีย
กินแล้วมันจะอร่อย
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่แล้วก็ไป
ร้อนๆเลย
ทุกคนต้องมีความเสี่ยง
ทุกคนต้องมีความเสี่ยง
ทองฝั่งลูกนิมิต
ความเสี่ยงสูงอย่างนี้
ฝากไว้ด้วยนะคะ
อย่าว่าอย่างนั้นสิ
แล้วก็ไปช่วงตรุษจีนก็คือ
อ่า อ่าช่วงตรุษจีนมาอีกหนึ่งวัดนะคะ
อืม มาแล้วค่ะ อีกหนึ่งท่าน
วัดเนินทอง
เติมไปวันละสามตัว
วัดเนินทองนี่อยู่
ใส่แมงวันเข้าไปด้วย
<laughs>
คนละฝั่งกันนะคะวัดเนินทองนี่
อร่อยดี
ชิมแล้วบอกสิว่าอร่อยขนาดไหน
จะจะจัดช่วงตรุษจีนพอดี
ฝั่งตะวันตกเลยเนาะ
ค่ะ
คนกินที่
รอ
เอ่อ
หลังอาจ
ลุ้นค่ะ
ช่วงทิศเหนือ
จะอร่อยไม่เข้าเนื้อเข้าน้ำดีเว้ยเนาะ
อ่าทางทิศเหนือทางโน้น
ร้อนครับตรงนี้
วัดเจ็ด
ร้อนอยู่
ไป
เป่าก่อน
เอ่อจริงๆแล้วว่าก็ถึงปราจีนนะคะพี่
<laughs> มันจะอร่อยมากถ้าไม่เป่า
ครับ
อืม
อ่า
เป็นไงคะบอส
ก็ไปช่วง
บอสแล้วละฮือ
ตำบลวัง
แซ่บนัว
หยังวะ
ท่าช้างนะคะ
แล้วละฮือมันคือ
แซ่บ
วังท่าช้างก็
หยัง
แซ่บนัว
คือ เราไปเส้นสามสามหนึ่งจากบ้านเราเนี่ย
มันติดเงือกเลย
อร่อย อร่อย
ก็ก็จะไป
อร่อย
พอพอพอเลยจากบ้านเราไปก็จะ
มันหนึบหนึบเนาะ
อืม
ครั้งแรกในชีวิตอร่อยมาก
เป็นช่วงสามศูนย์สี่เนาะแต่เส้นทางเส้นเดียวกันนะคะ
หนึบหนึบ มันหนึบหนึบ
พอไปถึงเขาหินซ้อนนะคะก็
<laughs> ค่ะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
ตรงไปเลยก็จะมีก็จะมีเป็นสะพานขึ้นไปนะคะ